เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดรุนแรงหลายพื้นที่ในประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ออกประกาศให้สถานศึกษาในกำกับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดกำหนด จังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด จังหวัดอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ดังนั้น โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง จึงประกาศปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษรอบที่สอง ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนช่วงปิดเรียน ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองติดตามรูปแบบและการนัดหมาย ในกลุ่มไลน์ห้องเรียน เพจโรงเรียน และเฟซบุ๊กของโรงเรียน วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนทางไกล อย่างมีคุณภาพ และชี้แจงข้อราชการต่างๆ รวมทั้งทบทวนทำความเข้าใจมาตรการต่างๆ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อัปเดตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ มอบใบความรู้ใบกิจกรรม ให้แก่นักเรียนในชั้นเรียนของตนเอง เพื่อให้นักเรียนใช้ประกอบการเรียน เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนบันทึกกิจวัตรประจำวัน เพื่อฝึกการเขียน และสอดแทรกการทำความดีที่ได้ทำในแต่ละวัน ต่อไปเป็นภาพบรรยากาศการเรียนการศึกษาใบงานใบความรู้ของนักเรียนโรงเรียนวัดหุมะกล่ำนะคะ
ซัน บูชาย ขาย เซล เทล บอก ออก เอ้า คาว แม่วัว หัว เฮด เก็ต ได้รับ จับ แคท
เอาเริ่มคำขวัญวันเด็ก
แค
คำขวัญวันเด็ก
สองห้าหกสี่
สองห้าหกสี่
เด็กไทย
เด็กไทย
วิถีใหม่
สีใหม่
นิทานเรื่อง
รวมไทย
เรื่องเล่าของนกยูง เล่ากันว่านกยูงไม่ได้มีขนงดงาม ซึ่งมันภาคภูมิใจเหลือเกินเช่นนี้มาตั้งแต่แรก
นิทานเรื่องเล่าของนกยูง เล่ากันว่านกยูงไม่ได้มีขนงดงาม ซึ่งมันภาคภูมิใจเหลือเกินเช่นนี้มา
นิทานเรื่อง เรื่องเล่าของนกยูง เล่ากันว่านกยูงไม่ได้มีขนงดงาม ซึ่งมันภาคภูมิใจเหลือเกินเช่นนี้มาตั้งแต่แรก
นก สิ จอก ลูก ตะขาบ อบ โลก ภาพ ลาบ
อี จัง
ตัวอะไร
เสือ
โตสิงโตเหรอ ตัวต่อไป
สิงโตเอาไก่เตี้ย
วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ มอบใบความรู้ใบกิจกรรมให้แก่นักเรียนในชั้นเรียนของตนเอง เพื่อให้นักเรียนใช้ประกอบการเรียน เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสัปดาห์ที่สอง และแจกขนมให้กับนักเรียนเนื่องในโอกาสวันเด็กที่ผ่านมา และช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสรุปถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอน และทราบถึงปัญหา รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาของนักเรียนในสัปดาห์ที่หนึ่ง และได้ข้อสรุปการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง เรียนที่โรงเรียน ออนไซต์ จำนวน ศูนย์ คน สอง เรียนที่บ้าน ดี แอล ที วี ออนแอร์ จำนวน สาม คน สาม เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ออนไลน์ จำนวน ศูนย์ คน สี่ เรียนผ่านแอปพลิเคชัน ออนดีมานด์ จำนวน ศูนย์ คน และ ห้า เรียนรู้ที่บ้านจากหนังสือแบบฝึกหัด ใบงานและกิจกรรม ออนแฮนด์ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีสองด้านเสมอ ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดก็ยังมีความงดงามแอบแฝงอยู่ ในท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ แต่เราก็รู้ว่าท้องฟ้าหลังพายุฝนมักจะสดชื่นสวยงามเสมอเช่นกัน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนร่วมฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกัน และเราจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ